สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราจะมาสร้างบ้านบนสตูดิโอกันครับผมโอ้ย นั่นแหละนะครับอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงแต่ว่าสวยงามน่าอยู่มากๆไปดูกันเลยครับผม โอ้ โหไม่ได้ขึ้นมาโคตรนานเลย โอ้ โหคิดถึงเพราะว่ามันปลอดโปร่งนะจุดไหนดีพี่เมย์ที่เราจะเริ่มก่อสร้างบ้านพักตากอากาศ
เดี๋ยวดูก่อน
เจอยังสแกนดิ
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เลยเหรอ
ได้
ตรงนั้นเลยไหม
จัดไป
หรือว่าตรงนู้นดี
ตรงนี้
<laughs>
สำรวจตรงนั้นสิพี่เมย์ต้นไม้มีขึ้นด้วยนะครับเพื่อนๆนะอ๋ออันนี้ไม่ใบกระถิน
สะเดาปะ เออเออกระถิน
เนี่ยเราสามารถเด็ดอย่างนี้แล้วก็
กินกับส้มตำได้ มันกินได้จริง
ใช่
กินกับส้มตำไง
ไม่ใช่อีกก่อน
เอาเหรอ <laughs> แล้วสรุปมันคือใบอะไร
ผมปิด
<laughs>
ผมถึงคอเลย เฮ้ยแต่ว่าอันนี้มันก็มีกระถินอยู่น่าจะใช่อยู่นะอ้าวก็ใช่แล้วสิแต่ทำไมมันขมจังวะ
ถ้ากินลงไปนี่คือตายเลยนะ
ใช่ตายเลยอากาศวันนี้ก็หนาวเหมือนกันนะพี่เมย์
เย็นสบายมาก
ว่าไหมเย็นสบายมากเลยนะ
ทำไมเหงื่อออกวะ
สุดยอดเลย
<laughs>
และนี่คือห้องทดลองนะครับผมในการสร้างบ้านพักตากอากาศของพวกเราครับผม โอ้โหเป็นไงสุดยอดเป็นไปตามที่เราวางฉากไว้แต่ว่าจะยังกำลังตัดเลื่อยอยู่ใช่แสดงถึงความมาดเท่ของพวกเราเราไปอยู่บนหลังคาเนี่ยมันจะหนักไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะเราก็จะต้องใช้เป็นวัสดุที่เบานั่นก็คือนี่เลยครับผมท่อ PVC นะครับผมมีแบบความทนทานกันน้ำกันฝนนะครับกันหิมะด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยว
กระกระปะจะคิดเร็วเร็ว
โอ้กรุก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 
เดี๋ยวอะไร
พี่เมย์ไม่เหมือนคนป่าย
เออเออเออ
บ้านพักตากอากาศของเรานะครับผมจะเป็นแบบนี้ครับนี่ เดี๋ยวนี้มีหมุนด้วย
เดี๋ยว
ฟังยักษ์
กำลังคิดอยู่จะทำยังไงดีวะ
ตัดได้ไหมอันนี้ก็จะเป็นข้อต่อนะครับผมมุมต่างๆที่เราจะใช้ในการสร้างบ้านนะครับอันนี้เราวางแผนผังมาเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนนะผนังบ้านนะครับถ้าเกิดใช้ไม้หรือว่าไม้ไผ่แบบนี้หนักมากนะครับเราก็จะใช้เป็นฟิวเจอร์
ใช่
จะบอกแล้วก็ติดด้วยวอลเปเปอร์
บอร์ด ถูกต้องโอ้ยพี่เมย์ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ฉลาดมากๆเลย
ตอนนี้เราจะกินขนมมันก่อนนะครับผมกับสแน๊กแจ็คนะครับผมสองรสชาติใหม่นะครับผมมาในซองแบบหน้าตารูปแบบใหม่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะกินซองห่อสีน้ำเงินก่อนนะครับผมร้อนหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy หอมเด็ดเผ็ดมันราดซอสหอยเชลล์นะครับผมโรยไปในหอยเชลล์เหมือน โรยไปในหอยเชลล์เหมือนกับลาวาที่ปะทุภูเขาไฟนะครับเพื่อนๆนะ อ๋อ
กลิ่นฟุ้งมานี่เลยอ่ะเฮ้ยฟุ้งหรือฟุ้งวะ
อันนี้ก็จะรสชาติแซ่บเวอร์นะครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอีกรสนึง
แล้วก็ยังมีรสชาติหนึ่งนะครับผมรสสเต็กไก่ซอสจิ้มแจ่วห่อสีชมพูนี้นะครับเพื่อนๆนะอร่อยแซ่บซอสจิ้มแจ่วสูตรเด็ด
ใส่ข้าวคั่วจริงๆเต็ม
เฮ้ยสแน็คแจ็คมีสีสันเขียวสนุก
รสชาติละมุนมากทั้งสองรสชาติเนี่ยนะครับตั้งใจปรุงสุดฝีมือนะครับผมเพื่อที่ทำให้สแน็คแจ็คสองรสชาติใหม่เนี่ยเป็นรสชาติที่ยิ่งใหญ่ครับเพื่อนๆรสชาติที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับผมจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับก็อยากจะชวนให้เพื่อนๆนะครับผมไปหาลองชิมกันได้นะครับผมที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับเพื่อนๆนะลองกินกันดูรับรองว่า
ติดใจแน่นอน
แซ่บมากอ่ะชนกันนะ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องเอาวัสดุทั้งหมดนะครับผมขึ้นไปก่อสร้างกันข้างบนเพราะว่าถ้าเกิดเราแบบว่าทำให้มันใหญ่ๆแล้วมันเอาขึ้นไปไม่ได้นะครับผมนะไป
ด้วย
เลย
พี่ขนให้
โอเคทุกคน
แล้วแต่
ไป
ปฏิเสธ
ตอนนี้วัสดุอุปกรณ์เรานะครับที่เอาขึ้นมานะครับท่อ PVC ตอนโยนขึ้นมามันก็แตกนะครับทุกคนงงไปหมดแล้วครับแบบแผนในหัวเศษอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันต้องประกอบใหม่เลยอ่ะ
ใช่
หน้าพี่เมย์สิพี่เมย์เข้าไปเดี๋ยวตายไปแล้ว
แล้วเป็นคนอยากมาตอนนี้เองด้วยนะ
บอกให้ขึ้นมา5:30 5:30ตานี้จะลืมไม่ขึ้นเลยพี่เอ้ยเริ่มก่อโครงสร้างกันก่อนนะครับไม่รู้อะไรเป็นไรเดี๋ยวเรามาลองงมๆกันก่อนดีกว่าป่ะ เอาเหรอโอ้ยลมแรงเกิน
ทำให้เราเป็นบ้า
อากาศร้อน
ทำให้เราเป็นบ้า
อากาศร้อน
ทำให้เราเป็นบ้า
แล้วพาขึ้นมาทำไม
อากาศมันร้อน
เจ้าตึกปอยไก่ออกมาแล้วใช่ไหม
ใช่
ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าตึกปอยไก่
ได้เลย
ยังไม่เสร็จเราไปพักเถอะ ไม่ไหวแล้ว ทำไมหนูได้มาคนเดียวเลยคุณแม่ ที่ตาเหรอลูกที่ตา โอ้ยมันเป็นหมูแล้วครับเพื่อนๆมันเป็นกลายพันธุ์แล้วหลังจากที่คุณหนูมีลูกใช่ไหมคะหนูก็ไปทำหมันเลยแล้วมันก็กลายเป็นหมูตัวเลยสวัสดีค่ะเก่งมากลูก
สวัสดีค่ะ
รักล่ะลูกรักรักเดินตามป๊าป๊ามาลูกมาตามป๊ามา ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมให้ดูโครงสร้างก่อนนี่ภูมิใจนำเสนอ
เออ
นี่เราใช้สกอตเทปนะครับผมทำให้ PVC นะครับผมแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้กำแพงนี่
โอ้โห
อันนี้อลังการมากอันนี้คือกำแพงอิฐจริงๆเลยเราฉาบขึ้นมาเลยนะครับผมนี่
เออ <laughs> โหเหมือนของจริงมาก
เฮ้ยจริงขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
แล้วก็อุปกรณ์นี้เราก็จะติดไว้ข้างบนนี้นะครับนี่ประมาณนี้ไหม
ได้
ได้นะ
โอ้โหติดข้างบนเพดานไปคุณหมูหนูไปอยู่คนแรกได้ยังไงคะ
สวยงามอ่ะ
<laughs> เข้าไปอยู่ก่อนใครเลย
หนูไปอยู่เข้าไปก่อนไม่ได้นะหนึ่งปริมโอ้โห สวยนี่หน้าบ้านเราป้าขามีใครอยู่บ้านไหมคะ
มีค่ะ
หนูอยู่คนเดียวเหรอลูก
หนูอยู่คนเดียวรอป๊าป๊าค่ะ
อ๋อ เราป๊าเหรอเราแป๊บนึงนะคะลูก บริเวณตรงนี้นะครับเราก็จะไล่กำแพงมาเรื่อยๆเลยนะฮะแล้วถ้าเกิดแบบว่ากำแพงมันเลยมาใช่ไหมฮะเราก็จะต้องตัดลงไปเลยฮะอย่างเงี้ยครับผมว
โอ้ คัตเตอร์ตัดอิฐ
ืบ
เออ
ชึบเรียบร้อย
โอ้โห คัตเตอร์คมมาก
วิชาตัดอิฐเขาเรียนมา
<laughs>
ใกล้แล้วตอนแรกว่าจะแบบประดิษฐ์เล็กๆนะครับไปมาแบบคนอยู่ได้จริง
ใหญ่โตมาก
ใช่
ใหญ่ใหญ่มากนะครับผม
อยู่ได้สี่คนได้เลยอ่ะ
เวลาเราจะทำอะไรเราไม่ได้คำนวณมันออกมาใหญ่ตลอดเลย
เออ เนี่ย เออเอาประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
ตอนแรกจะทำเท่าบ้านหมานะครับผมเดี๋ยวเราเร่งทำนะครับผมอีก2ด้านเลยดีกว่ามา เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือบ้านในฝันของพวกเรา
ใช่
บนสตูดิโอเขาเรียกว่าบ้านพักตากอากาศบนสตูดิโอนะครับผมไม่ใช่บนสตูดิโอเดี๋ยวบนหลังคาสตูดิโอ
<laughs>
นี่เดี๋ยวพามารีวิวข้างในอันนี้ก็จะเป็นรั้วนะครับผมเดี๋ยวดูแบบมืดๆแล้วกันนะครับผมพิศวง
ข้างหลังก็ยังสวยอะ
นะฮะ อากาศเย็นๆนะครับเราก็จะมี
ใช่
รั้วสีขาวนะครับป้องกันบ้านเรานะครับด้านนู้นแล้วก็ด้านนี้โซนแบบว่านั่งเล่นหน้าบ้านเป็นสวนหย่อมนะครับพักใจนะครับทุกคนนะแล้วก็ทำอาหารกินกันอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งรอน้ำเดือดอยู่นะครับแล้วก็มีวัตถุดิบหมูชั้นดีนะครับผมนะที่กำลังรอเนี่ยไม่มองกล้องเลย
เนื้อ เออเนื้อพรีเมียม
เข้ามาดูข้างในกันก่อนข้างในนะครับผมก็จะปูด้วยหญ้าเทียมนะครับผมนะซึ่งทำให้แบบว่ามันนุ่มกว่าบริเวณทั้งหมดนี้นะครับทุกคนนะนี่ฮะบ้านก็จะผุก่อน ด้านหลังเนี่ยเรายังไม่ได้เก็บจริงๆแล้วถ้าเก็บจะเป็นแบบนี้เก็บแล้วก็จะมีสกอตเทปนะครับผมมาปิดตามมุมต่างๆนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ก็ถือว่าให้ลมผ่านนะครับข้างบนนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเรามีไอ้ฟางแห้งนี้นะครับผมอีกเยอะมากเลยนะครับที่จะมาถมเผื่อแบบว่าฝนตกนะฮะทุกคนนะ
โอ้พระฟันตามอุ๋งตลอดเลยนะ
หนูตามมาตามเลยค่ะ แล้วก็ข้างๆนี้จะเป็นกำแพงอิฐนะครับผมมองจากคนข้างนอกเข้าไปนะฮะนี่ฮะลายก็จะสวยงามมากยังไม่อันนี้ยังไม่เก็บงานโทษที ยังไม่เก็บงานยัง
อย่าไปพูดถึงได้ไหม
โหวันเดียว
อย่าพูดถึงเลย
ด้านหลังก็จะผูกก่อนหน่อยเวลามันหมดจริงๆครับเพื่อนๆเวลามันหมดจริงๆอันนี้ก็เป็นบริเวณอีกข้างๆหนึ่งนะครับก็จะเป็นอิฐกำแพงแล้วก็มีฟางลงมานะครับผมไอ้ท่อน้ำจริงๆแล้วเนี่ยเราเอาไว้แบบว่ากรองน้ำเอาไว้กินน้ำนะครับเพื่อนๆถุย <laughs> ท่อเฉยๆนี่แหละ
นี่
โอ้
สวยไหม
เออ
ไฮเอ็นนะครับ
ตั้งใจอะเนี่ย
โอ้ตั้งใจ
ได้ได้ได้
โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าอากาศข้างบนเนี่ยดีมากๆนะครับทุกคนนะพระอาทิตย์เพิ่งตกไปนะครับแต่ที่เราทำงานกันแบบร้อนๆนะตอนนี้แบบว่าเริ่มที่จะมีความเย็นเข้ามานะครับเริ่มมีความชื้นเข้ามาสภาพแวดล้อมตอนกลางคืนที่เราจะมาใช้ชีวิตอยู่กันนะครับบนบ้านพักตากอากาศของเรามองไปก็เราจะอยู่มุมสูงเพราะว่าเราอยู่บนหลังคาจริงๆนะครับเพื่อนๆเราก็จะมองเห็นต้นไม้แบบนี้เลยนะครับมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งด้านนู้นเราก็จะเห็นเป็นตึกบ้านเรือนบ้านอาคารนะครับโดยเฉพาะด้านนี้นี่ด้านนี้เห็นเป็นแบบว่าหอพักเยอะแยะเลยเห็นตึกคอนโดนู่นนี่นั่นนะครับผมโหไกลมากนะฮะแล้วกลับมาที่บ้านเราฮะนี่ฮะ
เป็นบ้านคน
แม่ปู
เฮ้ย
มันจะไหม้แล้ว
ที่หายแล้วในนี้น้ำก็เดือดบุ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 ดเลยนะครับโอเคใส่ลงไปแล้วครับผมนี่เอากี่ซองครับ
ใส่ลงไปเลย
เอาสอง
เอาสองซอง
เอาสองซองจัดไปแบบจัมโบ้เอาเต็มเต็มจัดหนักไปเลย
เอาเผ็ดๆเอาข้นๆเอาเปรี้ยวๆเอามัน
เอามันด้วยเหรอทำเองมาทำเองเลย
พี่แวว
หอมมากเลยอ่ะทุกคนก็เคยได้กลิ่นนะครับ โอ้ยหอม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 
นี่คือหมูสับกิโลเนี่ย
อย่าเรียกโลเลยถึงขีดไหมเนี่ย
เศษหมู
ลงไปอุ้ยลงมากเดี๋ยวเราลงผักหน่อยนะครับ อุ้ย แล้วเราก็จะใส่
ไปเลย
ว้าว น้ำตากูจะไหลเข้ามือแรก
ได้กินข้าว
อาหารมื้อพิเศษ
เออ
แล้วเราก็ปิดไฟนิดนึงวู้ร้อนร้อนร้อนพี่เมย์ร้อนฮะ
แก่เลยเหรอ เป็นไง
ดู โอ้ควันหู
เอาหมู
ร้อน
หิวหิวหิว
น้ำพักน้ำแรงรางวัลของเราก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
พูดแล้วก็จะร้องไห้นะบอส นี่คือน้ำพักน้ำแรงของพวกเราทั้งวันนะ ผมไม่รู้เพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจหรอกว่ามันลำบากและร้อนขนาดไหนอะ
บางคนอาจจะดูไม่ถึงตอนนี้ด้วยซ้ำ
บางคนก็กดข้ามมาดูตอนเราร้องไห้แล้วบอสว่าไหมตอนเราจะแบบว่าทำขึ้นมาแต่ละอย่างโอ้คือแล้วมันเศร้านะ
เกินมาลองกองแกง
นี่ก็คือบ้านพักตากอากาศของ Hi-END Studio นะครับผมใครที่อยากจะพักนะครับคืนละเท่าไหร่
ใช่
500 บาท
แล้วถ้าเกิดโปรโมชั่นโทรมาจองตอนนี้เท่าไหร่
100 เดียว
ถูกที่หมายเลย
แต่ว่าเราไม่มีห้องน้ำไงอะ
บอกเข้าไปดิไอ้บ้านเนี่ยทุกคนเห็นกระหลงโป้งอย่างเงี้ย
เออ
5,000 บาทนะครับทุกคนเห็นมันกระหลงกระลิงกระลองมาลองงองแงงอย่างเงี้ย
ของมันยิบย่อยไง
โหดมากโหดมากโอ้พี่เมย์โคตรสวย
ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ สัตว์เฮ้ยท้องฟ้ามันเป็นสีพาสเทลอ่ะ
ใช่
ฮะ
ใช่ใช่
ใช่ท้องฟ้ามันเป็นสีพาสเทลตอนเนี้ยมันพี่เมย์อยู่ในโลกนิยายแล้วพี่เมย์เป็นอะไรรู้ป่ะ
เป็นอะไร
ควายป่า
ไม่ใช่พี่ต้องเหมือนเจ้าหญิ
เหมือนเจ้าหญิงซินเดอร์กอริลลา
ง ใช่
ซินเดอร์ ก็ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆนะถ้าเกิดพรุ่งนี้เนี่ยบ้านมันยังอยู่ลมยังไม่พัดปลิว
ใช่มันต้องอยู่
ไม่ลมมันแรงมากนะครับเพื่อนๆนะบางครั้งลมพัดมาพับเดียวโอ้โหอันเนี้ยฟิวเจอร์บอร์ดปลิวเลยนะ
<laughs>
โอ๊ยใช่
ทุกคนนะ
ไม้มันแข็งแรงอยู่นะ
ต้องดูกันอีกทีนึงว่าแบบขึ้นมาพรุ่งนี้เนี่ยฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยจะยังอยู่ครบหรือเปล่าถ้าเกิดแบบแข็งแรงอยู่ครบนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องมาแบบปลูกหญ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงแพะนะครับ
เอาวัวขึ้นมาไม่ได้
แล้วก็แบบว่าสร้างแบบว่าอาณาเขตของเรานะครับผมเป็นบ้านพักตากอากาศบนหลังคาสตูดิโออีกทีนึง
แบบเต็มสมบูรณ์เลย
ใช่
ใช่นะครับผมพรุ่งนี้เดี๋ยวเราต้องขึ้นมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าฟิวเจอร์บอร์ดของเรามันยังอยู่ดีหรือเปล่า
เธออย่างนี้มันตอนตี
นะครับผม
5เลย
ไม่ใช่แบบออกมาแล้วแบบไม่ใช่แบบออกมาแล้วแบบ
เฮ้ยหลุดแล้ว
เดี๋ยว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 ยังไม่ทันได้ลมพัดเลย
<laughs>
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมจนจบนะครับเพื่อนๆนะก็สุดท้ายนี้ฝากอะไรดี
สแน็คแจ็ค
เอาผักสแน็คแจ็ค2รสชาติใหม่รสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy แล้วก็สเต็กไก่ซอสจิ้มแจ่วนะครับผมเป็นรสชาติที่ยิ่งใหญ่อยากให้ทุกคนไปหาลองทานดูหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับเพื่อนๆนะ
ใช่
ฝากให้ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ไปแล้วนะกลับแล้วนะดูแลตัวเองนะลูกนะ
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะ
บ๊ายบายนะ
บ้านเด็กดีนะลูกไปแล้วนะ
ฟันฟานรอนี่นะอยู่นี่แหละ
ไปแล้วนะไปแล้วนะป๊าป๊าไปแล้วนะคะ
เข้า
เอากลับบ้านด้วยเหรอ
เดี๋ยวไปด้วย
เอาเหรอเล่นเนี่ยกินข้าวกันก่อนค่ะมากินข้าวกันเพื่อนๆ